สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ วันนี้เนี่ย ก็จะชวนคุยเรื่องอะไรนะครับ มีอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของงานไฟฟ้านะครับ งานไฟฟ้านะครับก็จะเป็นความรู้นะครับ หรือว่าข้อพึงระวัง ข้อควรระวังสำหรับเจ้าของบ้าน นะครับ ที่เกี่ยวกับงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบ นะครับว่าไองานไฟฟ้าเนี่ยเวลาที่เป็นผนังแบบอิฐมวลเบา กับเป็นผนังแบบ ผนังสำเร็จรูปนะมวลเบาเนี่ย มันมีความยากง่ายต่างกันยังไง แล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงในการใช้ในอนาคตเนาะ อันดับแรกเนี่ยพูดถึงงานไฟฟ้าก่อนนะครับ งานไฟฟ้าเนี่ยก็มีหลายส่วนนะครับ แต่ว่าส่วนที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คืองานเขาเรียกว่า เอ่อ เดินท่อร้อยสายไฟนะเดินท่อสำหรับร้อยสายไฟแล้วก็ฝังบล็อกไอ้บล็อกนี้ก็คือนึกถึงว่าเป็นพวกปลั๊กเสียบนะสวิตช์ไฟพวกนี้ก็จะเป็นบล็อกแบบนี้นะครับอลองดูอีกอันนึงนะครับ ถ้าเป็นสวิตช์ไฟก็จะเป็นแบบนี้ อ่านี่นะครับถ้าเป็นปลั๊กเสียบก็จะเป็นแบบนี้ความจริงแล้วคล้ายๆกันนะครับ จริงๆก็เป็นแค่ ที่ยึดนะที่ยึดหรือที่ ติดตั้งตัวปลั๊กเสียบนะหรือว่าสวิตช์ไฟนะครับ แต่ว่า กรณีนี้ถ้าเป็นบ้านที่มีการสร้างใหม่เนี่ย ก็จะต้องเป็นการ เดินท่อร้อยสายไฟแบบฝังในผนังนะครับฝังในผนังนะครับ ฝังไปเลยแล้วก็ฉาบนะเดี๋ยวจะพาไปดูที่ฉาบเสร็จแล้วตรงนี้ก็แค่ประมาณเหนือฝ้าไปนะก็ประมาณทั้งเท่านี้นะครับสองเมตรแปดสิบนะครับ ถ้าเขาฝังเหนือฝ้าไปก็โอเคละนะครับ ทีนี้ สำหรับ ระดับนะแล้วก็จุดสำหรับเป็นปลั๊กเสียบ สวิตช์อย่างนี้นะครับ ก็ ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยควรจะต้องมาเขาเรียกว่ารีวิว นะรีวิวความถูกต้องและเหมาะสม แล้วก็ตรงตามความต้องการของเราหรือเปล่าเนาะอย่างเช่นอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็อย่างเงี้ยคือวางแผนให้เป็นช่องเอ่อเป็นแผงสำหรับวางทีวีนะเป็นแผงสำหรับวางทีวีก็เขาก็จะมีปลั๊กที่จะมาเสียบนะไม่ว่าจะเป็น ทีวีนะสายสัญญาณทีวีหรือปลั๊กทีวีนะครับก็จะเดินมาตรงนี้เพราะว่าวางแผนไว้แล้วนะสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือระดับนะครับระดับนะคืออย่างเช่นว่า อย่างเช่นว่านะครับ ตำแหน่งนะตำแหน่งและระดับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือปลั๊กตำแหน่งนี้ นะครับระดับแล้วก็ ก็จริงๆก็แล้วแต่ผู้ออกแบบมันมี standard อยู่นะบางคนก็อาจจะแบบว่าจากนี่มาถึงตรงนี้สามสิบเซนนะบางคนบอกสี่สิบเซนนะแล้วแต่นะครับมันก็แล้วแต่ผู้ออกแบบหรือว่าเจ้าของบ้านเนี่ยอยากจะบอกว่าเออให้ปลั๊กเนี่ยมันอยู่ต่ำเลย อ่าจะต่ำไปก็ติดบัวนะสูงเลยสูงแค่ไหนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นสวิตช์นะ เอ่อก็จะ สูงแค่ไหนนะสูงแค่ไหนห่างออกมาจากเสาแค่ไหนเจ้าของบ้านเนี่ยสามารถกำหนดหรือรีวิวได้นะครับเวลาดูในแบบเนี่ยเขาจะเขียนตำแหน่งไว้ไม่ได้บอกระบุเฉพาะเจาะจงแต่ว่าระดับเนี่ยเขาจะเขียนไว้เช่นบวก ศูนย์จุดสาม เมตรอย่างเงี้ย บวก บวกหมายความว่าบวกจากพื้น finishing แล้วนะ ขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบเซน หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับบางบ้านคนสูงนะเยอะก็เอา หนึ่งจุดสี่ เมตรก็ได้นะครับ แล้วก็อันนั้นคือระดับเนาะดูในแบบเขาจะเขียนไว้อย่างนั้นนะครับทีนี้ถ้าเป็นตำแหน่งเนี่ย เจ้าของบ้านอาจจะวางแผนไว้ว่าห้องเนี้ยจะใช้ทำใช้ทำอะไร นะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องทำงาน แล้วจะมีอะไรวางไว้ตรงไหนนะสมมุตินะครับถ้าไม่ได้คิดเนี่ยสมมุติไม่ได้คิดนะเอ่อเอาละตรงนี้เป็นโซฟานะ เจ้าของบ้านจะวางโซฟา แต่ว่าช่างไฟไม่รู้ผู้ออกแบบก็ไม่รู้นะ ก็เลยฝัง ปลั๊กไว้ตรงนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นเวลาใช้งานจริงโซฟามันก็จะบังปลั๊กอย่างเงี้ยควรจะทบทวนใหม่ว่าเอถ้ามันบังปุ๊บทำไงดี เฉพาะตรงนี้ให้มันสูงขึ้นมาเลยโซฟาไหมหรือว่าย้ายตำแหน่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับจริงๆ เจ้าของบ้านเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าบ้านเนี่ย ห้องไหนเนี่ยใช้ประโยชน์อะไร นะแล้วก็จะซื้ออะไรนะมาไว้ตรงไหน ก็จะรู้ว่าจะต้องเสียบปลั๊กอะไรตรงไหนนะครับดังนั้นเนี่ยควรจะรีวิวแบบนะแบบที่แบบก่อสร้างนี่แหละนะหรือแบบสายไฟนะแบบก็เรียกว่าแบบไฟนะตำแหน่งนะระดับนะแล้วก็ตำแหน่งระดับของปลั๊กและสวิตช์นะครับสวิตช์บางทีอาจจะไม่ชอบตรงนี้ นะก็ไปไว้ตรงนู้นทีนี้จะดูยังไงนะถึงจะถูกนะสมมุติว่า อย่างอันนี้ก็ถูกแล้ว <laughs> สมมุติว่าประตูมันเปิดมาอย่างนี้ใช่ไหมอ่าโอเคเปิดเข้ามาปลั๊กอยู่ตรงนี้ก็ถูกอ่าสวิตช์อยู่นี่ถูกแล้วแต่ถ้าแบบเอ่อกรณียกตัวอย่างนะ ประตูเนี่ยมันเปิด เปิดเปิดมาอย่างนี้เปิดมาอย่างนี้แล้วไปเอาสวิตช์อยู่ตรงนี้ อย่างเงี้ย แปลว่าอะไรแปลว่าเปิดประตูเสร็จแล้วก็เดินอ้อมมาเพื่อมาเปิดสวิตช์ไฟอันนี้ไม่ถูกนะเจ้าของบ้านเนี่ยจะต้องรีวิวซะก่อนนะอ่าสมมุติตรงนี้เป็นประตูเลื่อนสมมุตินะ <laughs> ประตูเลื่อนเลื่อนมาอย่างนี้อ่า สวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้ไม่ถูก ถ้าเป็นประตูเลื่อนก็อาจตรงนี้เหมาะสมกว่า พอเลื่อนมาอยู่อย่างนี้ มันก็จะบังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งซึ่งคนที่รู้อ่ะก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยจินตนาการไว้แล้วว่าตรงไหนทำอะไร สมมุติว่าตรงนี้อยากจะวางวางชั้นนะ ชั้น หรือว่าตกแต่งเป็นตู้เสื้อผ้าอ่างั้นไม่ต้องมีปลั๊กไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องมี แต่ว่าอย่างนี้เออเผื่อปลั๊กไว้นะเขาจะต้องวางแผนว่าตรงนี้จะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ นะครับอ่าก็จะไว้ปลั๊กตรงนี้ แต่ว่าสมมติตรงนี้รู้อยู่แล้วนะว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะ ตู้เสื้อผ้าอ่าเป็น built-in ทั้งแผงนี่เลย สมมุตินะครับทั้งแผงนี่เลย แล้วก็ปลั๊กก็ดันไปวางอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปวางอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็คือตอน built-in เนี่ยเขาก็จะปิดหมดเลยนะปิดหมดตู้เสื้อผ้า ปิดปลั๊กหมด ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับนั้นก็อ่ะถ้างั้นก็ถ้าจะ built-in ตรงนี้ปลั๊กก็ควรจะมาอยู่ตรงนี้นะหรือไม่ต้องมีเลยอ่าเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ คนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะมีจินตนาการจะวางแผนไว้แล้วใช่ไหมก็ควรจะต้องเอ่อมาทบทวนดูอีกทีหนึ่งก่อนที่ช่างไฟเนี่ยเขาจะเสร็จงาน หรือว่าก่อนที่เขาลงมือทำก็ได้นะครับ หรือให้เขาทำไว้แล้วก็มามาเดินดูมาเดินดูว่าเหมาะสมไหมนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยออพอใช้จริงๆเนี่ยก็จะมีปัญหายกตัวอย่างเมื่อกี้นะ เช่นเอาโซฟาจะอยู่ตรงนี้นะโอ้ปิดหมดเลย อยู่หลังโซฟาครับแล้วก็จะเสียบได้ไงล่ะนะ บางท่านอาจจะเคยเจอประสบการณ์แบบนั้น ที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าไม่ได้รีวิวนะว่าตำแหน่งของปลั๊กระดับของปลั๊กนะแล้วจุดนะที่การใช้งานเนี่ยมันจะใช้ทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยไม่ได้รีวิวนะครับอ่าทีนี้ประเด็นหนึ่งจบไปแล้วนะเรื่องตำแหน่งและระดับนะตำแหน่งและระดับของปลั๊กและก็สวิตช์ไฟนะ อย่างตรงนี้ของเราก็คือจากพื้น finishing มาที่ใต้นะใต้ท้องเนี่ยสามสิบเซน ส่วนอันนู้นก็จากพื้น finishing นะมาที่กลางกลางสวิตช์นั่นน่ะร้อยยี่สิบเซนร้อยยี่สิบเซนก็ จะประมาณว่าก็ไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปนะแต่ถ้าบ้านไหนแบบว่าเอ้ย บ้านร้อยยี่สิบเซนก็อยู่ประมาณนี้นะอ่าบ้านไหนแบบว่าเอ้ย สูงคนสูงหมดเลยนะก็จะไว้สูงถ้าบ้านไหนว่าเออก็มีเด็กอยู่บ้างนะงั้นเอาสวิตช์ต่ำลงมาหน่อยไหมให้เด็กพอเอื้อมถึงอ่าเป็นต้นอย่างเงี้ยครับจริงๆสามารถ บอกช่างนะแล้วก็กำหนดได้นะครับตาม เขาเรียกไลฟ์สไตล์หรือว่าตามสมาชิกในครอบครัวนะที่อยู่นะครับอ่าอย่างอันนี้ก็ เดี๋ยวเสริมนิดนึงนะครับไหนๆก็ผ่านมาแล้วอันนี้ก็เป็นผนังแก้ไขนะผนังแก้ไขนะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะมี มีกรอบนะมีกรอบมีกรอบข้างนะอ่าก็จะดูแล้วสวยงามดีนะแต่เดิมไม่เป็นแบบนี้นะครับอ่า ส่วนฝั่งนู้นนะฝั่งด้านหลังนู้นก็จะมีกรอบเหมือนกันนะเพราะเราหลุบเข้ามาประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบเซนนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนผนังตกแต่งไปนะครับจะเป็นแบบนี้อันนี้ยังไม่เสร็จนะอ่าพอดีก็จะเป็นแบบว่าวางทีวีนะข้างล่างก็จะวางเป็นแบบว่า ที่วางทีวีอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็นแบบจอ แอล อี ดี ใช่ไหมเขาก็ไม่ได้แขวนละเขาก็วางบนนี้มีชั้นอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็จะเหมาะสมนะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นปลั๊กของฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมก็จะมาไล่รีวิวอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้ลักษณะ ของของของผนังกับกับการเดินท่อร้อยสายไฟ เนื่องจากมีสองแบบนะของเราเนี่ยมีแบบที่เป็นอิฐมวลเบากับ ตัวนี้ผนัง มวลเบาสำเร็จรูปผนังสำเร็จรูปมวลเบา มันก็มีความยากง่ายต่างกันนะถ้าอย่างอิฐมวลเบาก็ต้องแบบว่านี่นะครับเอาเขาเรียกลูกหมูนะกรีด ปาดแล้วก็ เซาะนะเซาะให้เป็นร่องนะพอที่อันนี้จะลงไปได้นะอันนี้ก็เหมือนกันนะเซาะเหมือนกัน อันนี้ก็พื้นตันเลยนะข้างหลังนี้ก็จะใช้เวลายากพอสมควร ทีนี้เปรียบเทียบกับอันนี้ เปรียบเทียบกับอันนี้อันนี้เป็นผนังผนังเขาเรียกว่าสำเร็จรูปนะมวลเบา ข้างในมันจะมีรูอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่รูนะเป็นโพรงเพื่อให้มันเบานั่นแหละนะครับทีนี้ก็เวลาที่จะสอดลงมาเนี่ยก็คือแหวะตรงนี้นิดนึงนะจริงๆไม่ต้องแหวะก็ได้นะแต่ว่ามันมีมันต่ำกว่านะก็สอดลงมาเลยปื๊ดแล้วก็มาตัดตรงนี้ ตรงนี้ข้างในมันเหมือนจะเป็นโพรงๆนะก็ถามเขาดูแล้วก็ตัดง่ายกว่านะครับตัดง่ายกว่าเพราะว่าแค่แค่กรีดให้เป็นรูปเนี้ย แล้วก็แหวะนิดนึงมันก็จะ ทำได้ละนะแล้วก็สอดท่อลงมาที่นี่สำหรับเตรียมการสำหรับร้อยสายไฟนะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับยังไม่ถึงขั้นที่จะเดินหรือร้อยสายไฟแค่เป็นขั้นที่ว่า เดินท่อนะสำหรับร้อยสายไฟแล้วก็ฝัง นะฝังพวกสวิตช์หรือปลั๊กนะครับถ้าถ้ามีแบบว่า อินเทอร์เน็ตระบบแลนนะอื่นๆก็ต้องทำกันตอนนี้แหละนะตอนนี้แหละนะถ้าผิดพลาดอะไรก็ ต้องต้องตรวจให้เจอก่อนที่เขาจะฉาบนะพอฉาบไปแล้วก็จะไม่เห็นละเห็นแต่ไอ้นี่โผล่มานะก็จะเป็นงานเพิ่มงานแก้มีปัญหาอีกนะครับอ่าถ้างั้น เดี๋ยวคลิปนี้นะก็ จะขอจบเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดที่มีคำถามนะหรือมีคำแนะนำก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้านะครับ